<coughs> จุลศีล ดูกระพลาม อย่างไรภิกษุจึงชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลนี่ถ้าก็ไล่จุลศีลไปเลยทีนี้นะไล่จุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีล นะเอาจุลศีลบางข้อก่อนก็แล้วกันนะสัก 2-3 ข้อเอาบางข้อก่อนเดี๋ยววันหน้ามาอ่านจนครบๆเนาะ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ละการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์วางทัณฑะวางสาตรามีความละอายมีความเอ็นดูมีความกรุณาหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ข้อนี้เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง นะนี่ ข้อที่หนึ่ง สองเธอละการลักทรัพย์เว้นขาดจากการลักทรัพย์รับแต่ของที่เขาให้ต้องการแต่ของที่เขาให้ไม่ประพฤติตนเป็นขโมยเป็นผู้สะอาดอยู่แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งสามเธอละกรรมเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติห่างไกลเว้นขาดจากเมถุนอันเป็นกิจของชาวบ้านแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง สี่เธอละการพูดเท็จเว้นขาดจากการพูดเท็จพูดแต่คำจริงดำรงคำสัตย์มีถ้อยคำเป็นหลักฐานควรเชื่อได้ไม่พูดลวงโลกแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ห้าเธอละคำส่อเสียดเว้นขาดจากคำส่อเสียดฟังจากข้างนี้แล้วไม่ไปบอกข้างโน้นเพื่อให้คนหมู่นี้แตกร้าวกัน หรือฟังจากข้างโน้นแล้วไม่มาบอกข้างนี้เพื่อให้คนหมู่โน้นแตกร้าวกันสมานคนที่แตกร้าวกันแล้วบ้างส่งเสริมคนที่พร้อมเพรียงกันแล้วบ้างชอบคนผู้พร้อมเพรียงกันยินดีในคนผู้พร้อมเพรียงกันเพลิดเพลินในคนผู้พร้อมเพรียงกันกล่าวแต่คำที่ทำให้คนพร้อมเพรียงกันแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง หกเธอละคำหยาบเป็นขาดจากคำหยาบกล่าวแต่คำที่ไม่มีโทษเพราะหูชวนให้รักจับใจเป็นของชาวเมืองคนส่วนมากรักใคร่พอใจแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเจ็ดเธอละคำเพ้อเจ้อเว้นขาดจากคำเพ้อเจ้อพูดถูกการพูดแต่คำที่เป็นจริงพูดอิงอรรถพูดอิงธรรมพูดอิงวินัยพูดแต่คำที่มีหลักฐานมีที่อ้างมีที่กำหนดประกอบด้วยประโยชน์โดยการอันควรแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งแปดเธอเว้นขาดจากการพลากพืชคามและภูตคาม นะอันนี้ถ้าเป็นนักบวชต้องทำเต็มที่ส่วนฆราวาสจำเป็นนะต้องพากพืชคามแต่ภูตคามนั้นนะก็ต้องระมัดระวังเนาะ ก็ถ้าเห็นก็ไม่ไปทำร้ายเขาแต่ถ้าไม่เห็นเราขุดดินฟันหญ้ามันต้องไปโดนก็จำนนนะชีวิตที่เรามองไม่เห็นนั่นเอง นะจำนน นะเก้า นะเธอฉันหนเดียวเว้นการฉันในราตรีงดการฉันในเวลาวิกาล นะฝึกกินข้าววันละมื้ออันนี้นะ10เธอเว้นขาดจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีดูการเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศลนะการ กิจกรรมเหล่านี้ที่ส่งเสริมกิเลสก็ไม่เอาแต่ถ้าลดกิเลสนี่เอานะ11เธอเว้นขาดจากการทัดทรงประดับตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ของหอมและเครื่องประเทืองผิวอันเป็นฐานในการแต่งตัว12เธอเว้นขาดจากการนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ นะเป็นผู้ไม่มักใหญ่มักโต13เธอเว้นขาดจากการรับทองและเงินนะเอาถึงตรงนี้ก็แล้วกันครับ เรียกว่าฝึกเสียสละทำงานฟรีนั่นเองนะฝึกช่วยเหลือผู้อื่น นะฝึกเสียสละทำงานฟรี เอา13ข้อนี้ก่อนกันแล้วกันเนาะข้ออื่นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อไปเรื่อยๆนะเนี่ยจนจบจุลศีลก็เป็นมัชฌิมศีลนะก็มีมัชฌิมศีลอีกหลายอย่างเดี๋ยววันหน้ามาฟังต่ออีกนะมัชฌิมศีลจบมัชฌิมศีลไปก็เป็นมหาศีล นะก็เป็น มหาศีลเลยนะยังมีศีลต่อไปอีก นะ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้นะจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลเพิ่มเติมขึ้นไป นะ นะ เพิ่มเติมขึ้นไป นะ อ่านดูอานิสงส์ก่อนดูกระพราหมณ์ภิกษุสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเลยคือจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดเพิ่มไปอีก ย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเลยเพราะศีลสังวรนั้นเปรียบเหมือนกษัตริย์ผู้ได้มูรธาภิเษกกำจัดราชศัตรูได้แล้วย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเพราะราชศัตรูนั้น ชั้นใดดูกระพราหมณ์ภิกษุก็ฉะนั้นสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้แล้วย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเพราะศีลสังวรนั้นภิกษุสมบูรณ์ด้วยอริยศีลขันธ์นี้ย่อมได้เสวยสุขอันปราศจากโทษในภายใน ดูกระพราหมณ์ด้วยประการดังกล่าวมานี้แลภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล นี่แหละก็จะไม่มีโทษภัยใดๆเลยมีแต่ประโยชน์สุขเท่านั้น นะจบมหาศีล แล้วก็พูดถึงฌานอีกนะโอ้โหพูดถึงฌานอีกพูดถึงฌานสี่พูดถึงวิชาแปดนะฌานสี่วิชาแปดอีกเดี๋ยววันหน้าจะมาต่อนะฌานสี่วิชาแปด นะเนี่ยปฏิบัติจนได้ฌานสี่ได้วิชาแปด นะแล้วเป็นยังไงนะมาดูปิดท้าย <coughs> นะมาดูปิดท้ายว่าฌานสี่วิชาแปดเนี่ยปฏิบัติจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีล จนได้ฌานสี่วิชาแปด นะ ลองมาตั้งใจฟังอันนี้ดู นะ มาดูตรงนี้ก่อนว่าเราพอพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว เขาว่าไงนะ ดูกระพราหมณ์ก็ยันสมบัติอื่นที่ดียิ่งกว่าประณีตยิ่งกว่ายันสมบัตินี้ไม่ได้มี นะเนี่ย นี่แหละเป็น ทำจนเป็นยังไงล่ะนะปฏิบัติฌานสี่วิชาแปดนี่นะ ภิกษุ ก็ฉันนั้นแลย่อมโน้มจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณย่อมรู้ชัดความจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยเหตุแห่งทุกข์นี้ทุกขนิโรธสภาพดับทุกข์นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาวิธีปฏิบัติเพื่อดับทุกข์นี่อริยสัจสี่ใช่ไหมจนบรรลุอริยสัจสี่เลยนะ เหล่านี้อาสวะนี้ อาสวะสมุทัยเหตุของอาสวะของกิเลสนี้อาสวะนิโรธสภาพดับอาสวะนี้อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทาวิธีปฏิบัติเพื่อดับอาสวะ เมื่อเธอรู้เห็นอย่างนี้จิตย่อมหลุดพ้นแม้กามาสวะกาม นะแม้ภวาสวะกิเลสที่อยู่ในใจแม้อวิชชาสวะความไม่รู้นะไม่รู้จักแยกแยะว่าหมดหรือไม่หมด ก็รู้แยกแยะได้ ว่า กิเลสหมดก็ไม่หมดต่างกันยังไง เมื่อจิตหลุดพ้นมีญาณว่าหลุดพ้นรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว นะกิเลสชาติทุกข์สิ้นแล้ว นะมีแต่ชาติพ้นทุกข์เท่านั้นที่เกิด นะพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีคือชำระกิเลสสิ้นเกลี้ยงแล้ว ดูกระพรามนี่แหละเป็นยันซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่าชำระกิเลสนี่แหละใช้ทรัพย์น้อยกว่าเชื่อไหม ชำระกิเลสใช้ทรัพย์ไหม ไม่ต้องใช้เลยนะไม่ต้องใช้เลยใช้ปัญญาใช้อริยทรัพย์คือปัญญาใช้ปัญญาชำระกิเลส นะไม่ต้องใช้ทรัพย์ นี่แหละเป็นดูกรพราหมณ์นี่แหละยันนี่แหละยันพิธี ซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการตระเตรียมน้อยกว่าและมีผลมากกว่ามีอานิสงส์มากกว่า ยันก่อนๆเห็นไหมสรุปแล้วชำระกิเลสเนี่ยมีผลมากกว่ายันก่อนๆทั้งหมด ดูกรพราหมณ์ก็ยันสมบัติอื่นๆจะดียิ่งกว่าประณีตยิ่งกว่ายันสมบัตินี้ไม่ได้มี